ความทุกข์กับความไม่ทุกข์ ของสองของสองสิ่งนี้เหมือนกับ จะอยู่คนละฝั่ง อยู่ตรงกันข้ามกัน พูดถึงความทุกข์ก่อน ความทุกข์ในความหมาย ของคำว่าทุกข์ มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดและมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับ นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิด ไม่มีอะไรดับ จริงๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่า ในชีวิตในชีวิตเรา การดำรงชีวิตอยู่วันวันวันต่อวันเนี่ย มันมีแต่สิ่งเหล่านี้เท่านั้นที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป ความหมายแรกก็คือ ทุกข์แปลว่า เป็นสิ่งที่ ทนอยู่ไม่ได้ ต้องมีความเปลี่ยนแปลง ทุกข์ จะจะ ดำรงอยู่กับสสภาวะเดิม ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแปลงตลอด เป็นต้นว่า นั่งนานๆก็ไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยน นอนนานๆก็ไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยน นี่เรียกว่าทุกข์ ทุกข์มีประจำ แต่ทุกข์อีกรูปแบบหนึ่งที่เราเข้าใจกันก็คือ ทุกขเวทนาที่เราเข้าใจ ทุกข์เกิดจาก ความ เจ็บปวดเจ็บป่วยทางด้านร่างกาย ทุกข์จากความไม่พอใจทุกข์จากความ หิวกระหาย ทุกข์จากความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ก็ล้วนเป็นทุกข์ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าท่านถึงได้ บอกว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิด และมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับ ตลอดเวลา ตลอดชั่ว ทุกขณะ สังเกตดูจะมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดแล้วก็มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับ ก็เลยต้องมาเรียนรู้หาวิธีการให้พ้นจากทุกข์อันนี้ แล้วเราก็มี การปฏิบัติ อุบายวิธีต่างๆตามสำนักต่างๆตามครูบาอาจารย์ ที่ท่านสอนมา ไม่ว่าสอนเรื่อง ทำ ภาวนาพุทโธก็ดี ทำความรู้สึกตัวก็ดี หรือ จะจับลมหายใจ ล้วนแล้วแต่เป็นอุบายวิธีต่างๆเพื่อนำไปสู่ความ ไม่ทุกข์ คือไม่ให้มีทุกข์ หรือพ้นจากทุกข์ อย่างที่ว่ามานี้ แต่จริงๆแล้วมันพ้นไม่ได้เพราะว่าทุกข์เป็นธรรมชาติ เป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ กับเราตลอดเวลา จะมีอุบายวิธีต่างๆเพื่อให้หลุดเพื่อให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ เท่านั้นเอง แต่ความจริงแล้ว ทุกข์นั้นก็ยังมีอยู่ ไม่ว่าจะทุกข์แบบไหน เราไม่สามารถที่จะไม่ไปบังคับบัญชาหรือไปไม่ให้มันเกิดได้ ไม่ให้มันมีได้ เพราะมันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น ตามเหตุปัจจัย เหมือน มันเป็นของมันเช่นนั้นเองมันเป็นของมันตาม เหตุปัจจัยที่มันเกิด อันนี้เรื่องของทุกข์ ทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นเรื่องของทุกข์ทั้งสิ้น มันเป็นเรื่องของทุกข์ที่ ไม่สามารถที่จะ ทำลายมันได้ ไม่ให้มันเกิดได้ตามความต้องการของ เราได้ แต่ มันจะเกิดขึ้นโดยเหตุปัจจัย แล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ตามเหตุปัจจัย ถึงเวลา เป็นกลไกของ ธรรมชาติที่เกิดขึ้น เอง แล้วก็ดับไปเอง ทั้งหมด แต่ทุกข์นั้น มันเหมือนกับไม่มีอยู่จริง เพราะว่า มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีทุกข์จากสาเหตุใดๆที่ จะดำรงอยู่ อย่างถาวร ไม่ว่าความ ทุกข์จาก จิตใจที่เศร้าหมองขุ่นมัวหรือทุกข์ที่เกิดจาก เวทนาทางกายต่างๆพวกนี้ ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทั้งนั้น มันเหมือนไม่มีอยู่จริง ถ้ามันมีอยู่จริงมันต้องเป็นอยู่อย่างนั้นตลอดชั่วอนันตกาล ตลอดเวลา ทีนี้จะพูดถึง ความไม่ทุกข์ ความไม่ทุกข์นี้ต่างหากที่มีอยู่จริงที่เป็นของจริง ความไม่ทุกข์คือยังไง ตามปกติธรรมดา ในการชีวิตในประจำวันของเรา การดำรงอยู่ มันจะอยู่ว่างๆอยู่เฉยๆอยู่ธรรมดา ถ้าไม่มีเหตุปัจจัย ที่ทำให้ทุกข์เกิด ความเป็นปกติความเป็นธรรมชาติ ความเป็นว่างๆความเป็นสบายๆนั้นจะเกิดนั้นจะมีอยู่ตลอด อันนั้นเรียกว่าไม่ทุกข์ คือไม่มีเหตุปัจจัยไม่มีทำอะไรที่เพื่อให้เรา จิตใจเรากระเพื่อมหรือ เกิด ผิดปกติ อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นที่เรียกว่าทุกข์นั่นแหละ ความไม่ทุกข์นั้นมีอยู่ตลอด ไม่ ไม่ได้หายไปไหน ความไม่ทุกข์คืออะไร ความไม่ทุกข์ก็คือ ความเงียบ ผ่อนคลาย ทำ แล้วก็จิตใจสบายสบาย เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรที่อยากจะต้องให้ สิ่งนี้หายไป ไม่มีอะไรที่อยากจะให้สิ่งได้สิ่งนั้นมา อยู่อย่าง เหมือนน้ำทะเลที่นิ่งเงียบ ไม่มีคลื่นมีลม ไม่มี อะไรที่ทำให้กระเพื่อม จากความเป็นธรรมชาติของเขาได้ ต่อเมื่อมีคลื่นมีลมขึ้นก็เหมือนกับมีทุกข์เกิดขึ้น แต่เสร็จแล้วคลื่นลมนั้นก็หายไป กลับสู่ท้องทะเลเหมือนเดิม นิ่งเงียบเหมือนเดิม เราลืมไปว่าความเป็นจริงเหล่านี้นั้น คือธรรมชาติ ที่มีอยู่เป็นอยู่ตลอดเวลา แต่เรามองข้ามไป มองข้ามไปไหน มองข้ามไปเอาความทุกข์ มองข้ามไปเอาปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่า เวทนาทางกายก็ดี ไม่ว่าความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น ไม่ว่าอยาก สิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา นั้นล้วนแล้วแต่เป็นปรากฏการณ์หรือเป็นเหตุปัจจัยที่นำไปสู่ทุกข์ทั้งนั้น แล้วเราก็ไปคิดว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิด มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับ ความจริงอ่ะ เวลาทุกข์เขาเกิด เขาก็เกิดจากอะไร ก็เดิมเลยมันไม่มีทุกข์ เพราะฉะนั้นทุกข์ที่เกิดก็เกิดขึ้นจากความไม่มีทุกข์นั่นแหละ คือความว่างเปล่านั่นแหละ ความเป็นธรรมชาติ ความนิ่งเงียบ ความผ่อนคลาย ความสบายสบาย ความเป็นธรรมดาธรรมดา สิ่งนั้นน่ะมันมีอยู่ตลอดเวลา มีอยู่กับเราตลอดเวลา เห็นไหมว่าเขาเป็นจริงขนาดไหน เขาเป็นจริงคือเขาเป็นอมตะ แม้ว่าทุกข์จะเกิดก็ตาม ทุกข์จะตั้งอยู่ก็ตาม ทุกข์จะดับไปก็ตาม สิ่งเหล่านั้น สิ่งนั้นมันมีอยู่ สิ่งไหน สิ่งคือความเงียบ ความผ่อนคลาย ความสบายสบาย ความเป็นธรรมดา ความไม่ดิ้นรนขวนขวาย ความเป็นอิสระ ความเป็นธรรมชาติดั้งเดิม อันนี้แหละคือของจริง จะเรียกว่าความไม่ทุกข์เป็นของจริง ก็ไม่น่าจะผิด จะเรียกว่าความทุกข์ เป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ความทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง เพราะมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไป เปลี่ยนแปลงไป เวลามันเปลี่ยนแปลงไป เวลาทุกข์ หายไป ทุกข์ดับไป มันก็กลับไปสู่ความเงียบ ความผ่อนคลาย ความสบายสบาย ความเป็นปกติธรรมดา เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นวิธีการหาทางแก้ทุกข์ หาทางเอาชนะทุกข์ ก็คือเรามาทำความเข้าใจว่า ทุกข์นั้นไม่มีอยู่จริง มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป ทั้งสิ้น ความไม่ทุกข์ต่างหากที่มีอยู่จริง คือเป็นความว่างเปล่าจากสิ่งทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ธรรมดา ถ้าเรามองเห็นอย่างนี้แล้ว เราก็จะไม่ตื่นเต้น เราก็จะไม่ไปทุกข์ร้อน เราก็เราก็จะไม่ไป ดิ้นรน เพื่อหาทางเอาชนะทุกข์ เพียงแค่ทำความเข้าใจเขาว่า เขาเกิดขึ้น ด้วยเหตุปัจจัย ที่สมควรจะให้เขาเกิดขึ้น แล้วเขาก็ตั้งอยู่เอง แล้วเขาก็ดับไปเอง เพียงแต่เราไม่ไปเสริมไปแต่ง ไม่ไปปรุงไปแต่ง เพื่อให้เขา ดำรงอยู่ต่อ คือไม่ไปให้ให้เชื้อเพลิง กับสิ่งเหล่านั้น เท่านั้น เขาจะเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของเขา คือ กลับคืนสู่ความไม่ทุกข์ กลับคืนสู่ความว่างเปล่า กลับคืนสู่ความไม่มีอะไร ที่เรียกว่าไม่ทุกข์ เท่านั้นเอง สิ่งที่ควรเราควรทำอย่างยิ่งก็คือ ทำยังไง เราถึงจะเข้าใจในมุมนี้เพราะเรามองในมุม มุมเดิม มองในมุมเดิมก็คือมีเห็นแต่ทุกข์เท่านั้นพอทุกข์อะไรเกิดขึ้นเราก็ไปเป็นทุกข์แล้ว เข้าไปเป็นทุกข์แล้ว ไม่ว่าความอยากก็ดี ไม่ว่าเวทนาทุกขเวทนาก็ดีไม่ว่าอะไรก็ดีที่มันเกิดขึ้น เราเรากับเขาเป็นอันเดียวกันซะแล้ว เนี่ย เราหลงไปกับสิ่งเหล่านั้น เหมือนกับคลื่นที่เกิดขึ้นจากทะเล เมื่อคลื่นมันเกิดขึ้นเราก็หลงไปกับคลื่นนั้นซะเป็นคลื่นเล็กคลื่นใหญ่ จนกลายเป็นสึนามิ เราลืมว่าไอ้คลื่นนั้นเองมันก็เกิดมาจากทะเล เกิดมาจากน้ำทะเลที่นิ่งเงียบ เหมือนกัน สภาวะทุกข์กับไม่ทุกข์นี่ก็เหมือนกัน สภาวะไม่ทุกข์ก็คือ ความนิ่งเงียบ เป็นน้ำทะเล ที่นิ่งว่าง คลื่นเอง เขาก็เกิดจากน้ำทะเล เสร็จแล้วเขาก็ กลับคืนสู่น้ำทะเล เท่า เหมือนเดิม แค่นี้แหละ มองให้เห็นมองให้ทะลุ มองให้เข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงว่า อ๋อมันก็เป็นของมันเช่นนั้นอยู่แล้ว เราอย่าหลงไปกับคลื่นเลย เหมือนกับเราอย่าอย่าหลงไปกับทุกข์เลย คือเห็นว่าทุกข์ ไม่มีอยู่จริง เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป สิ่งที่มีอยู่จริงก็คือความไม่ทุกข์ เหมือนน้ำทะเลที่ไม่มีคลื่นมีลม แค่นั้น นั่นคือธรรมชาติ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราก็จะเข้าใจธรรมชาติ เราก็จะเข้าใจความเป็นจริงของทุกข์กับไม่ทุกข์ เราก็จะไม่เห็นว่าทุกข์เป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องเอาชนะมันให้ได้ มันต้องไม่เกิดกับเรา เมื่อเกิดมาก็แก้มัน แก้สิ่งที่มันเกิด ตลอด สู้กับมัน อย่างทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นจากการเดิน การนั่ง ต่างๆ ที่เวทนาที่มันเกิดทางกาย เราก็จะทน เราก็จะสู้กับมัน ว่ากูต้องสู้กับมันให้ได้ มันต้องไม่อยู่กับกู ซึ่งธรรมชาติอันนี้เราเอาชนะมันไม่ได้ มันอยู่ที่เหตุปัจจัยที่มันจะดำรงอยู่ จงเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความเห็นสมัยว่า ให้เข้าใจธรรมชาติของทุกข์กับความไม่ทุกข์ ว่าอันไหนจริง อันไหนมันไม่จริง ความไม่ทุกข์นั่นแหละคือความความจริง ความทุกข์ต่างหากที่เป็นของไม่มีอยู่จริง เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นชั่วขณะ ชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ผ่านไปเท่านั้นเอง อันนี้เป็นวิธีการทำความเข้าใจ ตามความเป็นจริง แล้วเมื่อเราทำความเข้าใจตามความเป็นจริงอย่างนี้ได้แล้ว เราก็จะเข้าใจว่า เราไม่ต้องไปทำอะไรหรอก เพียงแต่ว่าดำรงอยู่กับชีวิตที่เป็นธรรมชาติธรรมดา จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน จะดื่มจะกิน จะพูดจะคิดอะไรก็อยู่กับความเป็นธรรมชาติธรรมดานี่แหละ เราก็เห็นมันว่าณขณะนี้ณเวลานี้ เราไม่ทุกข์ เพราะเห็นอะไร เพราะเห็นว่ามันนิ่ง มันเงียบ มันผ่อนคลาย มันสบายสบาย มันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมดาอยู่ อันนี้เรียกว่าความไม่ทุกข์ ที่มันมีอยู่จริงแล้วมีอยู่แล้ว ในตัวเรา แล้วมีอยู่ตลอดเวลา เราอย่าไปให้ความหมายตรงที่มันเกิด เหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดความ แปรผันเปลี่ยนแปลงไปจาก ความนิ่งเงียบ ความเป็น ธรรมชาติผ่อนคลายตัวนี้ เพราะมันเกิดขึ้นมา สักระยะหนึ่งแล้วมันก็ผ่านไป ทำความเข้าใจอยู่อย่างนี้อะไรมันจะเกิดก็ตาม หรือไม่เกิดก็ตาม มันอยู่สองสภาวะนี้เท่านั้นคือความทุกข์กับความไม่ทุกข์ เราก็จะเห็นของจริงแล้วก็จะเห็น สภาวะของธรรมชาติที่แท้จริง ว่ามันอ๋อมันก็เป็นของมันเช่นนั้นแหละ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป อีกสิ่งหนึ่งที่มัน ไม่มีเกิด ไม่มีดับ มีแต่ธรรมชาติของมันดำรงอยู่อย่างนั้น รองรับได้ทุกอย่าง รองรับความทุกข์ทุกรูปแบบรองรับของความไม่ทุกข์ รองรับกับ ความแปรผันเปลี่ยนแปลง ตลอดเวลา นี่คือความเป็นจริง นี่คือธรรมชาติที่แท้จริง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เพื่อเข้าไปสู่ ความรู้ แจ้ง รู้แจ้งอะไร รู้แจ้งจากความเป็นจริงเหล่านี้ ก่อนที่เราจะรู้แจ้งเนี่ยเรายังคลุมเครืออยู่เรายังเห็นว่าทุกข์นั้นมีจริง ทำไมกูต้องทุกข์ทำไมกูต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วกูก็ไปแก้มัน แก้มันเดี๋ยวก็มีทุกข์ใหม่มาอีกแล้วก็เป็นจริงอีกทรมานอีก เลยลืมนึกไปว่าความไม่ทุกข์ต่างหาก ที่มันเป็นของจริงความทุกข์มันไม่มีจริงไม่มีอยู่จริง เห็นตรงนี้ให้ได้เข้าใจตรงนี้ให้เป็น ตรงความเป็นจริง เพราะว่าทั้งหลายทั้งมวลน่ะไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ทุกข์ก็ดีไม่ทุกข์ก็ดี มันก็ ไหลไปสู่ความว่างเปล่าไหลไปสู่ความ ที่สุดของมันก็คือ จบ บทบาทจบ ความรู้ความเข้าใจตรงนี้ก็คือตายจากโลกนี้ไป เรามาแสดงบทบาทต่างๆพวกนี้อยู่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เราก็หลงไปหลงไปว่าเอาของที่ไม่จริงมาเป็นของจริง